วนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ก็ผมก็ชอบเทคนิคนะครับวันนี้ก็ชอบเทคนิคกิจกรรมการเป็นโค้ชนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนขี้อายเวลาผมคุยกับลูกค้าคุยกับคนเนี่ยผมจะสบตาเขานะครับเราคุยกับลูกค้าแล้วผมจะแบบเหมือนมีคนไม่จริงใจแต่ผมฟังอยู่นะเพราะผมแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับแต่วันนี้ อย่างที่โค้ชบอกว่าให้ผมเนี่ยถอดหัวใจคุยแล้วก็ใช้สายตามองที่บนตาเขาคือไม่ต้องไปจ้องตาเขาตรงๆมันทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นเฮ้ยเราทำได้ว่ะเฮ้ยเทคนิคแล้ว เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับแล้วทำให้เขา ไว้ใจเราได้ด้วยแล้วเราไม่หลอกแหลกแล้วเราฟังเขาจริงๆนะครับแล้วก็การกล้าแสดงออกนะครับแล้วก็เทคนิคนะครับ เทคนิคก็คือเนี่ยผมเอาเทคนิค การเข้าหา ลูกค้าในวัยต่างๆนะครับอย่างผมเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขาต้องการอะไร นะครับต้องการสุขภาพแบบไหนแต่วันนี้ผมรู้แล้วครับว่ามันตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิดเลย บางท่านอาจจะไม่ต้องการเงินหรือบางท่านอาจจะต้องการสุขภาพอย่างเงี้ยครับผม ครับ
โอเคเยี่ยมมากขอเสียงปรบมือให้ผอ.ด้วยค่ะ